สวัสดีค่ะ ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงในตอนที่ 11 สำหรับตอนที่ 11 นี้ เราให้ชื่อตอนว่าหึงหวงนะคะ ในนิยายเสียงเรื่องสอนรักมาเฟีย พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ วันนี้ที่โรงเรียนของคู่แฝดมีงานกิจกรรมการแสดงดนตรีของเด็กๆ ซึ่งเอเดนและไอดาขึ้นโชว์เดี่ยวเปียโน ไอดาได้ขอให้พบรักมาให้กำลังใจเธอ พบรักรับปากเด็กๆว่าเธอจะมา เธอจึงขอลางานจากห้องอาหารโนวาครึ่งวันในวันนี้ และหัวหน้าก็อนุญาต ส่วนตอนกลางคืน เธอแจ้งทางหอว่าคืนนี้เธอจะกลับเข้าหอพักหลังจากเที่ยงคืน เพราะว่าเธอจะไปดูหนังในเทศกาลหนังที่ชายทะเล ผู้ดูแลหอพักก็อนุญาตแต่โดยดี เธอรู้สึกแปลกใจนิดๆ เพราะปกติผู้จัดการฝ่ายบุคคลและฝ่ายดูแลหอพัก พวกเขาค่อนข้างเนียบเคร่งครัดในกฎระเบียบ แต่ครั้งนี้ทำไมถึงอนุญาตเธออย่างง่ายดาย แต่เธอก็คิดเข้าข้างตัวเองว่าชีวิตของเธอตั้งแต่มาอยู่ที่นี่มีแต่เรื่องร้ายๆ ต่อไปนี้ขอให้เธอได้เจอเรื่องราวดีๆบ้างเถอะ เอเดนและไอดาดีใจมากที่พบรักรับปากว่าจะมาที่โรงเรียนของคู่แฝด ก่อนที่พบรักจะมาถึงเด็กน้อยทั้งสองได้คุยโอ้อวดกับเพื่อนๆว่าวันนี้มามีของพวกเขาจะมาดูการแสดงของพวกเขาด้วย เพื่อนๆต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับเอเดนและไอดา ดีใจด้วยนะเอเดน ไอดา ที่เธอมีแม่เหมือนกับพวกเราเสียที ขอบใจมากจ้ะ และเมื่อพบรักมาถึง ผู้ปกครองท่านอื่นๆที่ได้ยินการสนทนาของเด็กๆ ต่างเพ่งมองหาว่าคุณนายโรมันคือใคร เพราะทุกคนต่างรู้ดีว่าเอเดนและไอดาเป็นลูกของไซมอนโรมัน มหาเศรษฐีแห่งโมนาโค แต่พอทุกคนได้เห็นพบรักที่กำลังเดินเข้ามาในงานด้วยเสื้อยืดกางเกงยีน ทุกคนมองเธอด้วยสายตาแปลกๆ แวบแรกที่พบรักเดินเข้ามา เธอคิดว่าเธอมางานราตรีสโมสร เพราะแต่ละคนแต่งตัวกันมาเต็มยศ จัดเต็มอย่างที่ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว แต่พอมองมายังเธอ มันต่างกันราวกับฟ้ากับเหว แต่คนอย่างพบรัก โนสนโนแคร์ เมื่อเอเดนและไอดายืนยันกับทุกคนว่าพบรักคือหมามีของพวกเขา แถมเด็กๆยังพาพบรักไปแนะนำกับคุณครูประจำชั้นด้วย คุณครูรายงานว่าความประพฤติของคู่แฝดเด็กน้อยทั้งสอง พัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจดีขึ้นมาก พวกเขาไม่ก้าวร้าวเหมือนแต่ก่อนแล้ว และชมด้วยว่าคุณพบรัก คุณเก่งมากนะคะ ที่เอาเด็กทั้งสองคนเสียอยู่หมัดเลย พบรักได้แต่ยิ้มและขอบคุณคุณครูที่ชมเธอ นึกแล้วก็สงสารคุณไซมอนนะคะพ่อของเด็กๆที่พยายามทำทุกวิถีทางแต่ลูกๆก็ไม่เคยเชื่อฟังเขาเลย สู้ผู้หญิงอย่างเราเราไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะสัญชาตญาณแม่มันเซ้นแรงจริงๆพบรักยิ้มเจือจางตอบรับคำพูดของคุณครูเธออยู่กับเด็กๆมา3 เดือนกว่าแล้วยังไม่เห็นหน้าพ่อของเด็กแฝดเลยอีตาบ้านนั่นน่ะนะพยายามทำทุกอย่างแล้ว วันๆเขาทำอะไรบ้างอ้างแต่ว่าไม่ว่างไม่ว่างเอางานมาบังหน้าต่างหากล่ะ คิดถึงพ่อของคู่แฝดแล้วเธอก็หงุดหงิดขึ้นมาทันทีเธอพยายามสลัดเขาออกจากความคิด มามีมามีเอเดนและไอดาพยายามเรียกพบรักอยู่นานแต่เธอไม่ได้หันไปมองเด็กน้อยทั้งสองเหตุเพราะว่าเธอไม่ชินกับสรรพนามนี้แต่เมื่อคุณครูแจ้งว่าคุณพบรักคะเด็กๆกำลังเรียกคุณนะคะอีกสักครู่จะเป็นการแสดงของเอเดนและไอดาแล้วนะคะวันนี้เอเดนและไอดาสลับการแสดงเดี่ยวเปียโนทั้งสองทำได้ดียอดเยี่ยมมากสร้างความประทับใจให้แก่พบรักและผู้ปกครองหลายท่านเมื่อการแสดงจบลงพบรักก็มีรางวัลให้กับเด็กน้อยทั้งสอง เป็นตุ๊กตาหมีของเอเดนตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลมีชื่อว่าพอเพียง ส่วนของไอดาเป็นตุ๊กตาหมีสีชมพูมีชื่อว่าเพียงพอขอบคุณมากนะครับมามีขอบคุณมากค่ะมามีเอเดนและไอดารับตุ๊กตาหมีจากพบรักและกล่าวขอบคุณเธอ พบรักรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่มันลึกซึ้งจากเด็กๆที่ส่งผ่านมายังเธอว่าเด็กๆไม่ได้แกล้งที่จะกอดและขอบคุณเธอถึงแม้ว่าเมื่อวานเด็กๆขอร้องให้เธอช่วยมาแสดงเป็นแม่ของพวกเขาสักวันหนึ่งก็ตาม แต่ทุกอย่างที่เธอสัมผัสได้ในวันนี้มันคือความรักความผูกพันที่บริสุทธิ์ของเด็กทั้งสองที่มีต่อเธอ พบรักแทบกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ นึกคิดไปว่าถ้าถึงวันที่เธอชำระหนี้หมดแล้วเธอจะต้องไปจากที่นี่เธอจะทิ้งเด็กสองคนไปได้หรือเปล่า เพราะนอกจากไซมอนแล้วก็มีเด็กแฝดคู่นี้ล่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้กับเธอได้ต่อสู้ไปในแต่ละวัน คิดไป น้ำตาเธอก็ไหลออกมา เอเดนและไอดาเมื่อเห็นน้ำตาของพบรักเด็กน้อยทั้งสองใช้มือน้อยๆของพวกเขาค่อยๆซับน้ำตาให้กับพบรัก มามีมามีเป็นอะไรคะไอดาเอ่ยถามมามีร้องไห้ร้องไห้ทำไมครับ เอเดนถามด้วย ไม่มีอะไรจ้ะมามีมีความสุข มีความสุขมากค่ะ หนูสองคนเก่งมากๆเลยรู้ไหม พูดจบ ทั้งสามก็โผล่เข้ากอดกัน โดยมีร่างสูงโปร่งกำยำ หล่อคมเข้ม แอบดูอยู่ตรงมุมมืดของอาคาร เขาไม่คิดเลยว่าเอเดนกับไอดาจะมีความสามารถ และไม่คิดอีกว่าเด็กทั้งสองคนนี้จะทำอะไรได้ดี นอกจาก ดื้อ ซน ก้าวร้าวไปวันๆ ภาพที่เขาเห็นทั้งสามกอดกัน มันจุกในอกเขาเหลือเกิน เขาเป็นพ่อ แต่ทำไมเขาไม่รู้สักนิดเลยว่าลูกสองคนของเขาชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เขาเป็นพ่อที่แย่ เป็นพ่อที่แย่จริงๆ เมื่อการแสดงของเด็กๆจบลงแล้ว พบรักก็กลับมาทำงานต่อที่ห้องอาหารโนวา พบรักเป็นยังไงบ้าง เดวิดถามขึ้น ก็ดีนี่จ๊ะ เด็กๆเก่งมากเลย พวกเขาเล่นเปียโนได้เก่งมาก เก่งยอดเยี่ยมเลยล่ะ ทุกคนปรบมือให้ สนั่นห้องประชุมเลยล่ะ พบรัก เธอนี่เก่งจริงๆนะ อยู่ที่นี่มาก็ตั้ง3 เดือนกว่าแล้ว เลี้ยงเด็กแฝด พบรักส่งสายตาดุเดวิด เพราะเธอรู้ว่าเขาจะต่อฉายาเด็กๆว่าอย่างไร คุณหนูเธอน่ารักไม่ได้เป็นแบบแต่ก่อนแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อน พวกเขาไม่มีคนคอยอบรมสั่งสอนในสิ่งที่ถูกที่ควรมากกว่า นี่ หล่อนพูดซะฉันเห็นภาพเลยนะ ถ้าไม่บอกว่าเธอเป็นโสด ฉันต้องคิดว่าเธอเคยเป็นคุณแม่มาก่อนแน่ๆเลย พบรักพูดคุยหยอกล้อกับเดวิดอย่างสนุกสนาน เพราะเธอรู้ว่าเดวิดไม่ใช่ผู้ชายเต็มร้อย แต่เวลาทำงานเขาต้องฝืนตัวเอง ในขณะที่คนทั้งสองหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน พวกเขาไม่รู้เลยว่ามีนัยน์ตาคู่สวยสีฟ้าที่จ้องมองมาอย่างพวกเขาอย่างหึงหวงและโกรธมาก พบรัก พอได้แล้วนะ เลิกเล่นกันเถอะ รู้ไหมว่าวันนี้คุณไซมอนโรมัน ท่านประธานจะมาตรวจงานที่ห้องอาหารของเราด้วยนะ หัวหน้าบอกผมเมื่อเช้า เดวิดเอ่ยขึ้น แล้วเขาจะมาเมื่อไหร่ล่ะ เห็นว่าจะมาช่วงบ่ายๆ แต่ไม่ได้บอกนะว่ามากี่โมง พบรัก ถ้าเธอเห็นท่านประธาน ช่วยบอกผมด้วยนะ เดวิด ฉันทำงานบ้านท่านก็จริง ฉันเองยังไม่เคยเจอเขาเลย ตายล่ะ แล้วถ้าท่านประธานมา เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ พบรักไม่ตอบเดวิด เธอได้แต่ยกไหล่ขึ้น พบรัก คะ หัวหน้า พรุ่งนี้เธอเข้าไปพบกับทนายของโรมันกรุ๊ปด้วยนะ ค่ะ หัวหน้า และก่อนที่หัวหน้าจะเดินจากไป หัวหน้าคะ พบรักเรียกตัวเขาเอาไว้ หัวหน้าของเธอค่อยๆหันกลับมามอง เธออย่าถามนะว่ามีเรื่องอะไร ฉันเองก็ไม่รู้ เพราะคำสั่งนี้สั่งตรงมาจากคุณไซมอน เมื่อสักครู่ ท่านประธานมาตรวจที่ห้องอาหารแล้วหรือคะ พบรักเอ่ยถามขึ้น ใช่จ้ะ และดูท่าทางว่าท่านจะโกรธมากด้วย ถึงได้สั่งให้เธอไปพบกับทนายในวันพรุ่งนี้ เดวิดและพบรักตกใจเป็นอย่างมาก มาตอนไหน ทำไมเราไม่เห็น สงสัยเราสองคนต้องโดนไล่ออกแน่เลย พบรัก เดวิดออกสีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัด ไม่หรอก เพราะคำสั่งขอให้ฉันเข้าไปพบไม่ใช่เธอสักหน่อย อาจจะเป็นเรื่องหนี้สินของฉันก็ได้ เขาคงจะเห็นว่าฉันทำงานดีละมั้ง คงจะยกเลิกหนี้ให้กับฉัน เธออย่าคิดมากเลยนะพบรักปลอบใจเดวิด แต่ในส่วนลึกแล้วเธอก็หวั่นใจเหลือเกินว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะ หรือไม่อาจจะเป็นเรื่องที่เธอแอบอ้างว่าเธอเป็นแม่ของลูกแฝดของเขาในวันนี้ก็ได้ ตายแน่ๆ พบรัก ความซวยมาเยือนอีกแล้วสิ คนอะไรจะซวยซ้ำซวยซ้อนอย่างเธอไม่มีวันสิ้นสุด ช่วงบ่ายในวันนี้ เธอเลยทำงานอย่างไม่มีสมาธิเลย ทางฝ่ายของไซมอนเขาก็อารมณ์เสีย หัวควัดหัวเหวี่ยงใส่สองบอดี้การ์ดคนสนิทอย่างไม่มีเหตุผล จนคนทั้งสองทำอะไรก็ไม่ถูกใจไปหมด แม้ว่าพวกเขาทั้งสองจะยืนอยู่เฉยๆก็ตาม ทอมมี่กระซิบถามลูก้าเบาๆว่า นี่แก นายเป็นอะไรวะแก ไม่รู้ หรือว่าแกโง่วะ เป็นอะไรล่ะ บอกฉันหน่อยสิ ก็เป็นลมเพชรหึงไง พัดเข้ามาเต็มสองเบ้าตาเลย แกไม่เห็นหรือไง ลูก้าตอบกลับไป ในบ่ายวันนี้ไซมอนนั่งทำงานอย่างไม่มีความสุขเลย ภาพที่เขาเห็นพบรักหยอกล้ออยู่กับเดวิด มันหมุนเวียนอยู่รอบตัวเขา นี่เราเป็นอะไรกัน ไซมอนถอนหายใจยกใหญ่ ก่อนที่จะเอ่ยว่า ลูก้า ฉันขอประวัติพนักงานเสิร์ฟที่คู่กับคุณพบรักหน่อย เดี๋ยวนี้ ครับนาย ทอมมี่และลูก้าลุกลี้ลุกลน รีบออกจากห้องนายใหญ่ของเขา ทีนี้เข้าใจหรือยังล่ะทอมมี่ ลมเพชรหึงมันเป็นยังไง ลูก้าพูดกับทอมมี่เมื่อเห็นว่าเดินออกมาห่างจากห้องนายใหญ่พอสมควรแล้ว ไม่เกิน10 นาที ประวัติของเดวิดก็อยู่ในมือของไซมอน เมื่อเขาอ่านประวัติของเดวิดจบ และปิดแฟ้มเอกสารนั้นลง สีหน้าและสายตาของเขาก็เปลี่ยนไปทันที เขายกยิ้มมุมปากอย่างพึงพอใจ ทำได้ดีมาก ลูก้า ทอมมี่ ที่แท้เดวิดก็เป็นเพื่อนสาวของเธอนี่เอง โล่งใจไปสักที เหตุการณ์วันนี้มันทำให้เขารู้ว่าเขาหลงรักเธอเข้าจังเบ้อเร่อ ภาพที่พบรักหยอกล้อพูดคุยอยู่กับเดวิด มันทำให้เขาใจจะขาดร้อนๆ ที่เห็นหญิงสาวหัวเราะกระเซ้าเย้าแหย่กับผู้ชายคนอื่นต่อหน้าต่อตาเขา เขาจะปล่อยให้เธออยู่แบบนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ไซมอนรู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาจะปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้รอดเงื้อมือเขาไปจากเขาไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าถ้าเธอรอดไป ไปรับรักกับคนอื่น คนที่จะเป็นจะตายและจะบ้าตายก็คือเขา เพราะว่าเขาหลงรักเธอผู้หญิงผิวสีแทนคนนี้เข้าไปแล้วเต็มๆทั้งตัวและหัวใจ หากขาดเธอไปใจของเขาคงขาดรอนๆเป็นแน่ เห็นทีเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว หลังจากที่พบรักเลิกงานที่ห้องอาหารโนวาเธอก็ไปสอนการบ้านให้กับคู่แฝดเหมือนปกติทุกๆวัน เมื่อส่งเด็กๆเข้านอนเสร็จแล้ว ก็หมดหน้าที่ของเธอ วันนี้เธอออกมายืนรออยู่ที่ป้ายรถเมล์ เธอมองหาไซมอน แต่วันนี้ไม่มีเขาอยู่ เธอรออยู่สักพัก เมื่อแน่ใจแล้วว่าวันนี้เขาคงไม่มาแน่ๆ เธอจึงขึ้นรถเมล์กลับหอพัก ในขณะที่เธอนั่งเหม่อลอย มองออกไปนอกหน้าต่างอยู่อย่างเหงาๆ ชีวิตของเธอเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างในชีวิตทันที ทั้งเหงา ทั้งเศร้า เมื่อยามไม่มีเขา ภายในรถเมล์เธอได้ยินหนุ่มสาวคุยกันว่า คืนนี้มีเทศกาลหนังโรแมนติกหน้าชายหาด ไปดูกันดีกว่า เมื่อเธอได้ยินดังนั้น เธอนึกขึ้นได้ว่าฟิลิปได้ให้ตั๋วเธอมาหนึ่งใบ เธอล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าและควานหาตั๋วใบนั้น เมื่อเธอพบมัน เธอจึงตัดสินใจลงจากป้ายรถเมล์ด้านหน้าชายหาด ไปดูหนังดีกว่า ไปดูหนังแก้เซ็ง เมื่อไปถึงพบรักก็ยื่นตั๋วให้กับพนักงาน พนักงานเช็ดตั๋วให้เธอเรียบร้อยแล้ว ก็เดินนำเธอไปส่งยังที่ที่ตามตั๋วระบุเลขที่เอาไว้ ว้าว สวยจังเลย จบตอนที่ 11 ค่ะ หึงหวง ในนิยายเสียงเรื่องสอนรักมาเฟียนะคะ อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ